เอ็นดูมากจะเป็นอย่างไรเมื่อแม่ชมพู่อารยาไม่อยู่บ้าน ฝากน้องเกลให้พี่ๆช่วยเลี้ยง เป็นครอบครัวขวัญใจแฟนคลับทั้งประเทศในตอนนี้เลยก็ว่าได้ค่ะสำหรับครอบครัวของแม่ชมพู่อารยาและพ่อน็อตวิสรุตแน่นอนว่าทั้งคู่มีโซ่ทองของใจด้วยกันแล้ว 3 คนคือน้องสายฟ้าพายุ และน้องแอบิเกล ตอนนี้แม่ชมพู่ได้ไปปาร์ตี้แฟชั่นวีคที่ประเทศฝรั่งเศสทำให้ต้องห่างลูกๆ ฝากพี่ชายทั้งสองคนช่วยดูน้องสาว ล่าสุดวันนี้ 25 มกราคม แม่ชมได้โพสต์ภาพลูกๆกำลังเล่นกับน้องเกล ก็มีพี่สายพี่พาดูแลเป็นอย่างดีไม่ร้องสักแอะ หลังจากที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไป ต่างก็มีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์มากมายอาทิเช่น น่ารักยกกำลังสามไปเลย พี่พายุพี่สายสปอยน้องสุดๆ
London Bridge is falling down, falling down, falling down. London Bridge is falling down, my fair lady. Build it up with sticks and stones, sticks and stones, sticks and stones.